เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวคุณไป
ครับ <laughs> แม่ป่านเขมกมลชัย แม่พี่เข็มโทรมาหยังน้อบัดนี้เอ้าสวัสดีครับ ครับผม
เป็นไงบ้างกินข้าวหลับไป
อ่ายังครับผมเพิ่งเลิกงานครับ
โอ้เติมภาพ
ครับผม
โอ้เอาอยู่กับผู้ใดนั่น
อะไรนะครับ
อยู่กับผู้ใด
อยู่กับพี่ฟุกครับผมพี่ฟุกรถเฮีย
เอาพี่มุกไหนพี่มุกนั่นบ่
อันพี่ฟุกครับพี่ฟุกครับผม
เอาพี่มุกนั่นบ่ผู้ใดมุกเลยมุกละ
มุกไดโนครับเออเออฟุกฟุกเอาคุยกับฟุก
สวัสดีครับ แม่ป้านครับ
สวัสดีครับพี่มุกสวัสดีครับเป็น
พี่ปุ๊พี่ฟุกครับฟุก
อันไอ้เขียนกลับปาก
ฟุกครับแม่
จะปรึกษาเลยดิ
ฟุกครับแม่ฟุกฟุกฟุกครับ
อ๋อพวกเหรอพวกเอออ่ะพวกอันพวกอันรู้จักไอ้เขียนบ่
หูจักครับ
อ่าเดี๋ยวที่ให้หามเลยเด้อว่าไอ้เข็มมากลับบ้านเด้ตอนเนี้ย
ครับ เอาไอ้เข้มกลับบ้านบ่ครับ
มากลับบ้านเลย
โอ้บ่กลับบ้าน เอาเพิ่นบ่เพิ่นบ่กลับบ้านไปหาแม่เลยบ่
บอ บอ
แม่นบ่
บอบอกลับมาเลย
โอ้ยพ่อพ่อเข็มคือเฮ็ดแนวนี้
เฮ็ดแนวนี้เฮ็ดแนวกับแนวแบบนี้เลยนะลูกเอ้ย
เออโอ้บ่ได้เนี่ยผมสิรายงานบอร์ดได้นี่แนวนี้ซั่นนะ
ถามบอสให้เมย์เด้ปรึกษาบอสให้เมย์เด้
ปรึกษาบอร์ดให้แม่เลยแม่นบ่ครับ
เออแล้วหาบอสให้เมย์เด้แบบนี้เลย
โอ้ยเนาะแม่อันพ่อเข็มพ่อเข็มคือกล้าเฮ็ดกับแม่ปานแนวนี้
เฮ็ดกับเป็ดเมย์เฮ็ดกับเป็ดเมย์ไปหาผู้หญิงแล้วเมย์ได้ยินเสียงมาก็เขียนมาพอเขียนมาเบบีไหมอย่างเนี้ยขนาดไม่ที่ไหนเต้นมันเลยอย่าง
อันนั้น
งงลูก
อันไหนก็ครับแม่
ก็พูดสาบมาว่าพ่อเข็มพ่อเข็ม
พ่อเข็ม
เมียหน่อยพ่อเข็มมานะ
แม่นแม่นครับ ผมเอิ้นเพิ่นว่าพ่อเข็มครับ
อะไรเมียหน่อยพอเข็มมาหาอันบ้าเมียหน่อยออกเข็มมาหาว่าจะใส่
เอาผู้ผู้ใดเป็นเมียน้อยพ่อเข็มครับบัดนี้
เอาบ่รู้ดีเมียมาบ่รู้ดีเอาเขียนมาจากอะเมียหน่อยดิ
เอาพ่อเข็มมีเมียน้อยพร้อมบ่อันบัดนี้เมียหลวงเมียหลวงบัดนี้แม่เมียเมียหลวงเด้อครับบัดนี้
เออ นี่อันนี้มันเป็นเมียหลวงแล้วเมย์ก็เลยรับนางนางมาติดเลยลูกนางมาติดเลยเนี่ย
โอ้แม่แม่น่ะเป็นเมียหลวงแมันบ่ครับ
บ่บ่บ่มักครับ
เมียน
โอ้แม่เป็นเมียหลวงบัดนี้เมียน้อยเมียน้อยเพิ่นแสดงว่าเพิ่นไปหาเมียน้อยแม่นบ่แม่
เจ้าไข่ต้มเขา เขาขาวให้กิน
เมียน
ห่วยเอาเลยเด้อบัดนี้
บ่มันไปเฮ็ดงานติแม่
เออบ่แม่นเพิ่นไปเฮ็ดงานบ่แม่
เอาไปย่านแล้ว
แสดงว่าเพิ่นเพิ่นบ่อันนี้เพิ่นบ่เข้าบ้านนี่เพิ่นบ่
บอบอบอเข้าไป
บ่เข้าบ้านไปหาแม่เลยเพิ่นบ่ครับ
สามมือตีมือแล้วลูกไหวว่าสามมือ
ปาดโอ้ยเนาะพ่อเข็มพ่อเข็มจังไดยังเฮ็ดกับแม่ปานแนวนี้
ลูกว่า ต้องเฮ็ดให้แม่เด้กูต้องโทรไปหาแม่เด้
ครับเดี๋ยว
กูต้องโทรมาหาแม่เด้กู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิโทรคุยกับพ่อเข็ม ว่าเพิ่นคือกล้าเฮ็ดแนวนี้
มันเหตุการณ์อะไรกับแม่ได้กันไปแม่ก็นั่งมารู้เข้าใจนะกู
เออ แม่คือสิเป็นตาเสียใจแรงเนาะแม่เนาะ
แม่เจ็บใจแม่แม่ก็นั่งนั่งมาติดเลยกับพ่อนู่นนั่งมาติดกันเลย แม่นั่งมาติดนู่น
โอ
โอ้ใจ้เย็นเด้อแม่เพิ่นอาจ
ยเนาะใจเย็นๆนะครับแม่
เพิ่นอาจจะบ่ว่างครับ
แม่นเพิ่นอาจจะบ่ว่างก็ได้ อาจจะบ่เป็นแต่แบบที่แม่คิดก็ได้แม่
พ่อเข็มเพิ่นนั่น
ปู
อืม
ตอนนี้มันกลายเป็นเป็นเพิ่น
ปูปูฟังแม่เบาปูฟังแม่เบา
ครับ ครับแม่
อันปูไหนมีเบอร์อันประโจบอ
เออ
เบอร์เบอร์บอสโจบ่ครับ
เออแล้วส่งให้แม่ได้
โอ้
บ่มีครับผมบ่มี
ผมบ่มีครับผมบ่มี
เอาอันไหนมีเบอร์แต่นั้นมันดูให้เบอร์เด้อ
อันใดก่อครับ
บ่บ่มีคนมีเลยครับแม่
หาตรงเขาดูความมีเบอร์หลายคนบอ
บ่มี
หามึงเขาดู
บ่มีบอสบ่มีเบอร์บอสโจเลยครับแม่
พออันพอส่วนมากกันติดต่อก็มีแต่เจอกันจั่งซี้นะครับคันติดต่อ
ครับ
อืมถูกอันนี้ถูกอุตส่าห์เขาเสียงด้วยเนาะ
ครับรู้จักครับพ่อเข็ม อั่นผมผมเคยไปเล่นอยู่รถแห่หน่วยสองนำกันกับเพิ่นครับ
เออ แต่ไปเลยเทเลยกันแล้วโตได้มาบอกกับพ่อดีบ่มาบอกกับพ่อ
โอ้ย อั่นตอนนี้ผมอยู่วงใหญ่ครับแม่
อ่าตกบ่ไปน้ำโพอีแรกไหมฮะตกไปน้ำโพบ่เป็นนั่นนั่นนั่นตีเด้อ
โอ้ย ผมก็บ่รู้นี่แหล้วแม่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ไอ้ลูกไปทำวงรถเฮีย
เดี๋ยวแม่ แม่
ในกองเฮือนพอเด้อนะ
แม่ แม่
เดี๋ยวสิขับรถแล้ว
แม่ลองปรึกษากับกฎรังสิมันต์เบิ่งเด้อครับแม่ว่าเป็นจั่งใด
นั่นติมันห้องไหนนั่นติมันอ่ะ
กฎนี่ล่ะครับกฎรังสิมันต์ที่ว่าที่แม่โทรมาหานี่แหละ
ครับแม่
โอ้นั่นติมันนั่นติมันนั่นติมัน
ครับแม่ครับผมแม่แม่ป่านครับ
อัน อันอยากอันปรึกษาในลูกหลาอันไปน้องกูโทรไปหาบอสตำรวจได้บ่ไหนนะ
เอาเอาเอาจั่งซี้เดี๋ยวผมสิโทรหาพ่อเข็มเดี๋ยวไปถามพ่อเข็มก่อนเด้อว่าเป็นจั่งใดเป็นหยังคือบ่เข้าบ้าน
อืม
มาเข้าบ้านตั้งแต่ที่แม่บอกตังเด้อหนึ่งแม่ก็ต้องเฮ็ดงานแม่ยงเฮ็ดแม่ก็บ่ได้อยู่บ้านเด้
อืม
บัดนี้น้องอันโทรมาบอกแม่ว่าน้อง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 ของแม่น่ะมาบอกว่านี่อันผู้สาวมาหาฮอดบ้านน่ะนะ
อืมบ่ FC บ่ครับผม
นั่นมาบอก
เออ
เออ
แม่แม่ใจเย็นๆก่อนเด้อครับแม่
บ่ FC บ่
บอแม่นเอตีเลยโดยตรงเขา.
แปดสิบกว่าปีแล้วนะ
โดยตรง ผู้เฒ่า80กว่าปีบ่แม่ฮักบ่แม่มัน
โอ้
มันเป็นแม่ฮักเป๊ะแต่การที่มันมันเป็นแม่ฮักเป๊ะ
โอ้ครับครับครับแม่
ไปเบิ่งดูหาเข็มดูเน้นหนึ่งหน่อยเนาะ
โอเคแม่เดี๋ยวผมสิขับรถกลับขอนแก่นไปเลยตอนนี้พี่อยู่เมืองเลยพี่อะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวสิบอกเด้อแม่เด้อ
ยลูกเอ้ย โอ้หาแม่เด้อ
ครับพ่อเลาอาจจะบ่ว่างหั้นล่ะพ่อเลาอาจจะติดธุระ
ไปเลยล่ะ
งานรถแห่หลายเดะ
งานรถแห่หลาย
คิดว่าจังใดเป็นสาวผู้สาวเตี๋ยแม่มารับถือรับเตี๋ย
เออโอเคครับ โอเค
ตกตกคอนเด้อเข้าใจไหมล่ะ
ครับ ครับครับแม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิรายงานสถานการณ์ให้ฟังเด้อแม่เด้อ
เออเออเดี๋ยวแม่ให้เบิ่งแม่อีตะการให้มัน ให้โต๊ะตะการให้แม่เด้
ครับ ได้ได้เลยครับแม่
เห็นพอเราจัดการแม่เลยจัดการให้แม่เลย
ครับครับเดี๋ยวผมจัดการให้แม่ครับ
จัดการ บอกเลยตามคลิปมาให้แม่เบิ่งเลย
เออเดี๋ยวผมอัดคลิปไปให้แม่เบิ่ง
โอเค
ครับครับแม่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ครับ
โอเค
ยังยังกด
แต่ละมื้อข้อยต้องพ้ออิหยังแหน่นี่พี่น้อง
อิหยัง
โทรมาอีกแล้วเพิ่งวางสายว่าหั้นนี่บ่
มันก็อย่าหลับที่เรา
บ่โทรกลับพร้อม
บ่รับบ่ได้เดะ
อืม
เป็นหยังก็อยู่บ่ได้
นี่ยังลูก
อันโอ้แม่กดผิดติว่าหั้นเนี่ย
ไม่ยัง
อ๋อ sorry sorry ครับผมกดผิดครับ
โอ้ย
โอ้ยเนาะแม่ป่านคิแม่ป่านพ่อเข็ม เคยได้ยินอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเบิ่งอันที่พ่อเข็ม
เออ
เคยได้ยินแต่ยามหมู่เจ้า
โพสต์อยู่
เออ
เว้าในไลฟ์สด
เออแม่ป่านพ่อเข็ม
เพิ่นเป็นไผคือจั่ง
โดยตรงเลยครับผมบัดเนี่ย。
เออ